โอเคครับทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาส่งท้าย โคลาโบ ก็อบลินสเลเยอร์ นะครับ ก็คือวันนี้ ตั้งแต่ตอนนี้ครับถึง สิบโมงของวันพรุ่งนี้นะครับ เขาจะทำการอ่าโคลาโบนี้จะจบลงนะครับ วันที่ สามสิบ มิถุนายนก่อน สิบโมงเช้านะครับผม และหลัง สิบโมงเช้ามันก็จะมีการอัปเดตใหญ่ไม่ใหญ่นะครับ การอัปเดต อาจจะเอาตัวแบบ Ranger ธรรมดาแล้วก็แสงมืดเข้ามานะครับ แต่ผมไปฟังช่อง ที เค Ranger มานะครับ เขาบอกว่า ถ้าแสงน่าจะมาก่อนในครึ่งเดือนแรกนะครับ และครึ่งเดือนหลังน่าจะมีทางด้านของ ธาตุมืดมานะครับผม นี่ฮะการซ่อมบำรุงฐานทัพนะครับผม กำหนดซ่อมบำรุงฐานทัพนี่เลยนะครับ สามสิบ มิถุนา สิบโมงถึง สี่โมงนะครับ ตามกำหนดการประมาณนี้นะ โอเค แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะแบบเลยไปไหมหรือว่าอาจจะเปิดต่อกำหนดก็เป็นได้นะครับ ผมเห็นที่เขาพูดกันมามันก็คือแบบยังไงอะมันจะเป็นตัวไอ เดี๋ยวไปเปิดนี้ให้ดูนะครับ ทางด้านของอ่าแสงมืดตัวหน้าจะเป็นเอ็ดเวิร์ดที่มันเป็นหมัดนะครับ เดี๋ยวลองหาให้นะ เมื่อก่อนมันเก่งพอสมควรนะครับ อ่า เอ็ดเวิร์ดที่เป็นหมัดอะนี่ตัวนี้เขาบอกว่าจะ รูปร่างจะเป็นคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับ โมเดล อะไรจะเป็นแบบนี้นะทางด้านของเดือนหน้า แต่ก็ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่านะครับ ผมก็ไปฟังเขามาแล้วก็เอามาเล่าสืบต่อกันให้ทุกคนฟังอีกทีนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็จะมาแบบอำลาโคลาโบแบบ Goblin Slayer สักหน่อยนะครับ ก็คือไอ้โคลาโบพวกเนี้ยนะ เนี่ยไอ้ตัวพวกนี้ครับ ก็อยู่กับเราได้อีกไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอัดเวลาตามนี้เลยนะ หนึ่งบ่ายโมงห้าสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่น พี วี พี แบบเล่นๆกันสักหน่อยแล้วกัน โอ้โห มาถึงก็ตกลีกเลยนะครับ โอเค อ่า เดี๋ยวจะหาทีมที่มีโคลาโบ นี่ฮะ มีนะ ทางด้านของเขาเรียกว่านักบวชหญิงนะครับ โอเค แต่ไม่รู้ชนะหรือเปล่านะ จะไม่ใกล้แม็กแล้วด้วย โอเค เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ อันนี้เป็น line up หลักไอ้ line up line up แบบล่าสุดของผมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เปลี่ยนแปลงเล่นไปเรื่อยๆนะ ให้มันสนุก <laughs> สุดยอดนะ โอเคครับ ก็ได้ทำการเริ่มไปเป็นที่เรียบร้อย เออ พูดถึง อ่าเดี๋ยวจบตอนนี้ผมมีอะไรให้ดูดีกว่า โอเค ผมตัวป่วนเยอะมากนะ มีทั้งคิง ดาวินชี เกม เจมมืด มีเอเลน โอ้โอ้โอ้หูหูหูผมโดนหนักมาก สุดยอด สุดยอด ข้างหน้าของเจมนี่มันป่วนแบบป่วนจนน่ารำคาญนะครับ ป่วนเกินนะ แช่เลยแล้วกันนะครับ รู้สึกรู้สึกไม่ค่อยดีนะ โอเค เขาพัดมาครับ อยากให้เขา โอ้โห หน้าป้อมเหรอ อาจจะเรียบร้อยแล้ว ต้องโล่นะ ถ้าเขาแช่มาผมไม่น่ารอดละ โอ้ย แต่ยังโชคดีนะครับ ฝั่งนู้นเขายังมีตัวน้อยอยู่นะ เอเลนผมไปปั่นป่วนได้ดีมากเลยนะครับ เอเลนผมใส่กี่ อืม ยังไม่เฉลยดีกว่า เดี๋ยวจบตอนนี้เอาไปให้ดูนะครับ ไม่อยากจะ spoil ว่าเอเลนผมไป up ระดับความเทพมาจากไหนนะ ดูสิ ดูมันป่วน ดูดิ ทุกคนหน้าโบ เกินไป ไม่น่าไปอย่างนั้นก็เกินไปนะเอเลนอ่ะ เออ นี่ เอ่อ ได้ไปฟังจากช่อง ที เค Ranger นะครับ ว่าเอเลนเหมือนจะมีการแบบ buff แบบแอบๆว่ารู้สึกเหมือน skill จะติดดีขึ้น ข้ามไกลขึ้นนะ ประมาณนี้ครับ ค่าแฝงน่าจะดีขึ้นสำหรับเอเลนนะ เอเลนเยเกอร์ครับ ไอตัวที่กินพ่อมันเองเนี่ยมันเลวจริงๆนะ เอเลนเนี่ยมันเลวมาก มันกินพ่อตัวเอง <laughs> ขอโทษคนที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยครับ spoil นิดนึงนะ มันกินพ่อตัวเองอะครับ มันเกินไป <laughs> โอเค ตอนนี้ไททันน่าจะถึงประมาณสัก Final Season ได้ครึ่งหนึ่งนะครับ ประมาณนั้นนะ มีสิบหกตอนหรือเปล่า Final Season part หนึ่ง ใช่ครับ ประมาณสิบหกตอนนะ แนะนำให้ไปดูภาคไทยในแอปเนี่ย วี ที วี อ่ะ เออ ภาคดีนะครับ ผมชอบ ผมชอบ โอเค เดี๋ยวไปให้ดูแบบอะไรที่เกริ่นไว้ตอนแรกกันนะครับ นี่ครับ เอเลน ผมได้ไปสุ่ม สุ่มไป สี่ร้อย ruby นะครับ ได้ชิ้นนี้มาหนึ่งชิ้นนะครับ เป็นทางด้านของน้ำดาวของชาแมนดอฟนั่นเองนะ เป็นแบบเกียร์ของโคโลโบนี้นะครับ ก็คือเกียร์ที่ดีรองจากไอเกียร์นั้นอ่ะ อ่า ไอศครีมอะครับ รองจากไอศครีมนะ ดีพอสมควรเลยนะครับ นี่ มันเป็นทางด้านของอัตราใช้ skill รอ อันเนี้ยรออะไรเขาเรียกว่าอะไร cooldown skill อะ คือลดไปสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเอเลนมัน cooldown เท่าไหร่นะ นี่ ก็เอเลนก็ประจำประมาณนี้นะ เอเลนมันใช้แร่น้อยอยู่แล้วนะครับ ก็คือแบบปล่อยตัวได้เรื่อยๆนะครับ โอเค เราไป พี วี พี กันต่อ เอ้ย ยังยังยัง นี่นี่นี่แอบไปสุ่มได้มา ฮิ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 มันก็ดีนะครับ ของค้อนเรียวนาดนะ เดือนนี้ผมว่าเป็นเดือนที่ผมโชคดีมากๆเลยนะครับ ที่สุ่มได้เกียร์ถึงสอง เจ็ดดาวสองชิ้นภายในเดือนเดียวนะ ก็มีอีกชิ้นหนึ่งสุ่มอะไรได้นะ อ๋อ นี่นี่นี่ นี่ครับ เอ้ย ไม่ใช่สี่ร้อย ruby สิ หมดไปหกร้อย ruby ใช่ใช่ หมดไปหกร้อย ruby ครับสำหรับเดือนนี้ เพราะว่าผมเห็นเกียร์แบบ นี่นะตั้งแต่ไอ้เกียร์พวกนี้มันดีมากนะ ดูจากค่าแล้ว เออ เนี่ย ไอ้ไอศครีมผมก็อยากได้นะ แต่มันไม่ได้จริงๆนะฮะ เออ ก็อันนี้ไปก่อนนะครับ เออ เร็วๆนี้ผมจะมีทำอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า challenge เก็บ ruby นะครับ จนถึงปีใหม่นะ ว่าผมจะได้กี่ ruby ช่วยกันลุ้นช่วยกันเชียร์ผมด้วย คือถ้าปีใหม่ปุ๊บผมใช้หมดเลยนะ ruby เอาจริงๆรอดูได้เลย ผมจะตั้งใจเก็บให้ทุกคนดู ไป พี วี พี กันต่อเลยดีกว่าไม่เสียเวลานะครับ โอ้โห เจอแบบคอมโบแรกหนึ่งนี่ไม่ไหวนะเนี่ยไอ้คู่เนาะพี่น้องเนี่ยไม่ไหวจริงตัวนี้ด้วยมันปวดหนักมาก คือแบบไม่ไหวนะครับ คือมันแบบโอ้โหดูดิเจอไปไหนก็เจออะงง ทีมนี่หรอโอ้โหโอ้โหพี่น้องมีตัวป่วนซึ่งไม่ชอบเลยนะครับ อืม รู้สึกมันจะแพ้นะไม่เอาดีกว่านะอืม ทางด้านทีมนี้มีตัวบินไม่เอานะครับ ไทกะอ่ะ ไทกะกับเจมืดหรอ น่ากลัวนะไม่เอาไม่เอา โอ้โหเจอแต่แบบตึงๆทั้งนั้นครับลีกเดี๋ยวนี้ลีกมันแบบ ประมาณเพชรสองเพชรสาม ขึ้นไปอย่างเงี้ยมันตึงมากเลยครับ เอ้ยไม่ใช่เพชรสองเพชรสามเลยเพชรสองเพชรหนึ่งเนี่ยมันตึงมากเลยนะครับ อ่ะไหนๆก็วนมาอีกรอบเอาเอาเลยละกันไม่ค่อยกลัวอยู่ละแค่นั้นแหละ อืม เออก็ข้องขอโทษนะครับที่ห่างหายกันไปนานก็คือตอนปิดเทอมก็คือแบบติดเกมอื่นนะครับ ขอโทษทีนะแต่ช่วงนี้มันก็เรียนหนักเลยเกินผมก็หาเวลาแบบที่มันว่างพักจากการเรียนมาอัดคลิปนะครับ ไอตอนนี้เพิ่งเรียนคณิตเสร็จเลยนะ เพิ่งเรียนเสร็จเมื่อเมื่อห้านาทีที่แล้วผมก็อัดเลย ตึงอ่ะ <laughs> ก็คือยากมากเลยนะที่เรียนอ่ะซึ่งไม่ค่อยเข้าใจอะไรเลยนะครับ โอเคลืมกดออโต้นะ ทางนู้นเหมือนจะเกียร์ไม่ค่อยดีหรือเปล่านะผมรู้สึกว่า คนที่ผมไม่ค่อยจะโดนยังไงไม่รู้นะเกมมืดนะครับ ดูดิ อ่าพูดถึงไม่ค่อยจะโดนโดนเลย เอ้ยเกมเรนเจอร์ที่เป็นอะไรเนี่ย งงนะ <laughs> อ่า โอเค ไม่มีอะไรจะพูด ฝั่งนู้นรู้สึกว่าเกียร์เขาจะไม่ค่อยมีหรือเปล่านะตอนแรกผมดูว่า เดี๋ยวนะเวลสามสิบเก้าเจสสิก้าแม็กหรอ อาจจะเป็นสายเติมหรือไม่ได้มานานแต่ไม่ได้อัพเวลก็เป็นไปได้นะอืมอืม เออพูดถึงซีไอซีรีส์ที่ผมจะเก็บไอ้นี่ใช่ไหมรูบี้ให้มากที่สุดก่อนเดือนเดือนไหนนะ อ่า เดือนธันวาใช่ผมก็มีไอ ซีรีส์เก็บเลเวลนะครับให้ไปถึง ลีก Legend นะ ไม่ใช่ลีกเขาเรียกว่าอะไรเลเวลตำนานนะครับเนี่ยเลเวล Legend ตอนนี้ผมเลเวลแปดสิบสี่แล้วกำลังแบบพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ขอกำลังใจด้วยนะครับผม โอเคไป พี วี พี กันต่อเลยนะครับสำหรับทีมนี้หรอ โอ้ผมไม่ถูกใจกับคีริวเท่าไหร่อะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับลองดู โอเค โอเคครับมาไปที่เรียบร้อยนะปล่อยเร็วดัดไปนะครับผม นี่แล้วจะเป็นตัวเก่าที่แบบมันดีมากนะใครมีสามารถปั้นแม็กได้เลยครับไม่ต้องกลัวปั้นไปเลยครับมันเก่งมาก <laughs> เอออุ้ยนี่ผมไม่ติดบัฟอมตะเลย โอเค ตอนนี้ก็ได้อยู่นะครับสถานการณ์เราได้เปรียบอาจจะเป็นเพราะต้นสัปดาห์นะครับตีทีม อะไรแบบนี้พอไหวนะ แบบประมาณวันวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยลีกมันแบบ วัดโหดมากนะครับ ทุกวันนี้ผมจบแค่ลีก ลีกเพชรหนึ่งเองนะครับ ก็คือแบบยังไงอะ คนขึ้นลีกแบบ คนเก่งเยอะมากอะอย่างนี้ดีกว่านะคนเก่งเยอะมากก็คืออาทิตย์หนึ่งได้แค่ร้อยหกสิบรูบี้มันน้อยมากนะ ปกติร้อยได้ร้อยแปดสิบอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก็พัฒนาทีมกันต่อไปนะครับผม ใครที่อยู่ลีกแบบน้อยกว่านี้หรือก็เนี่ยพัฒนาทีมไปด้วยกันแล้วมาแบบสู้กันได้นะ ดีเป็นพันธมิตรได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ผมไว้ใต้ล่างแบบ อ่าใต้ล่างคลิปนะครับ เขาเรียกว่า link description เหรออ่าประมาณนั้นนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพูดตามเขาไปงั้นแหละ <laughs> โอเคตอนนี้ก็ชนะไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ มันไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรมากเลยครับก็ปิดคลิปเลยดีกว่านะ โอเคครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายเอเลนบ๊ายบายสิบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย